สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี เอ็ม โอ๊ต เชียงใหม่แกงโฮ Siam Variety นะครับ ตอนนี้นะครับเวลา ห้าโมงสี่สิบห้า นาทีนะครับ โอ๊ตมาหาซื้อนะครับ โต๊ะพับนะครับ คือสำหรับพี่ๆที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ถ้าชอบสินค้าวินเทจนะครับ คือร้านนี้เขาจะมีทั้งของมือหนึ่งและมือสองนะครับ ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์และเครื่องประดับตกแต่งบ้านต่างๆนะครับเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ แต่ก่อนนะครับจะมีแต่สินค้ามือสองนะครับ แต่ตอนนี้ร้านได้ปรับปรุงนะครับ <coughs> แล้วก็จะมีสินค้ามือหนึ่งด้วยนะครับ สำหรับคนที่อาจจะชอบประหยัดนะครับ ก็จะมีหลายๆอย่างนะครับ ที่เป็นมือสองนะครับ มีเยอะมาก มีเยอะมากๆนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ เดี๋ยวร้านเขาจะปิดหก หกโมงนะครับ เดี๋ยวก็จะต้องรีบนะครับ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ สวัสดีครับ เก้าอี้พับที่มันเป็นแบบไปเข้าแคมป์ครับ ที่เป็นแบบกลมๆหรือว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้า
พับได้
พับได้ครับ แต่
ถ้าเป็นแคมปิ้งของเราไม่มีเลยค่ะ ของเรามีเป็นเก้าอี้เก้าอี้เหล็กอะค่ะ
อ่าผ้าอ่าอ่าเป็นโต๊ะนะครับ
เก้าอี้หรือโต๊ะคะ
ที่เป็น โต๊ะครับ
ถ้าโต๊ะพับไม่มีเลยค่ะ จะมีเป็นโต๊ะพับเหล็กส่วนใหญ่จะเน้นเป็นร้านขายของค่ะ
อ๋อ ที่มันแบบฝามันยกได้ออกได้อะ
อย่างนี้เหรอ ใช่ไหมคะ
อ่า อันนี้สองร้อยแปดสิบเองเหรอครับ
อันนี้เป็นพับค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อ มันเป็นแบบนี้ แต่อันนี้ถอดออกได้กะครับ
ถอดมาได้ค่ะแค่พับได้เฉยๆ
อ๋อ ก็เป็น อ๋อ โอเค
ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นมันจะมีแบบพับได้อ่ะ ต้องไปซื้อที่ไหน <coughs> ตอนนั้นมันมี ผมอยากได้สีดำ เออ ตอนนั้นผมอยากได้สีขาว แต่มันมีสีเขียว เขียว
ถ้าเป็นเหล็กมีแค่สองรุ่นเนี้ยค่ะ
ครับ แล้วผมก็เลยยังไม่เอา แล้ววันนี้กลับมาดู อ๋อ เด็ก อีกแบบนึงเป็นจะได้ครับ โอ้ย ของเยอะมาก ด้านในอีก ไหนเนี่ย เป็นเหล็ก อ๋อ เป็นเหล็กนี่ผมมีแล้ว อืม สีเขียว อืม ก็รับเลยนะครับ ไม่อยากจะไป Index ต่อนะครับ มันจะมีร้าน Index และร้านเฟอร์นิเจอร์อื่นๆอีกนะครับ ได้อันใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวขอไปดูของด้านในนะครับ อุ้ย อันนี้ก็อยากได้ เคยอยากได้นะครับ แต่ว่าหนักมากเหล็กนะครับ มีของหลายอย่างนะคะ แล้วก็มีชั้นสองด้วยนะครับ พี่ๆที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงหรือว่าอยู่จังหวัดเชียงใหม่หรือว่ามี plan ที่จะย้ายมาอยู่จังหวัดเชียงใหม่หรืออยู่ต่างจังหวัดนะครับ แล้วอยากจะได้ของแต่งบ้านนะครับ นะครับ โอ้โห วัตถุมงคลนะครับ เพราะว่าตอนที่เชียงใหม่น้ำท่วมนะครับ พี่เขาบอกว่าของเสียหายไปเยอะ แล้วก็เอาออกไปเยอะนะครับ ก็ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนโซนแล้วก็ปรับปรุงใหม่หมดเลยนะครับ ถ้าเป็นสินค้าเนี่ยครับวินเทจเช่นวิทยุ โอ้โห เยอะมาก เยอะมากจริงๆครับ ทีวีนะคะแบบว่าสมมุติว่าจะมี อยากจะตกแต่งบ้านนะครับแนววินเทจแนวย้อนยุคนะครับมาหาซื้อที่นี่ได้นะครับพิกัดอยู่ที่สี่แยกหนองหอยนะครับอยู่สุดเลยนะครับ สุด ถนนนะครับตรงที่เป็นถนน สี่แยกหนองหอยนะครับ อยู่ด้านหน้าที่จะก่อนถึงทางยกระดับนะครับ ตู้นะครับ เมื่อกี้เห็นแหย่งจางอุ้ยน่ารักอะครับ แหย่งจางราคาเท่าไหร่เอ่ยสามพันเก้า โอ้เอาไปเป็นแท่นนะครับส่งน้ำพระพุทธรูป นะครับในวัดน่าจะเหมาะมากเลยนะครับอันนี้ หรือว่ามีห้องพระใหญ่ๆเดี๋ยวลอง observe ด้านในนะครับ นี่นะครับก็จะมีตู้โบราณ ของตกแต่งนะครับ เฟอร์นิเจอร์ ต่างๆนะครับ ซึ่งเราอาจจะ หาตามร้านมือหนึ่งไม่ได้นะครับ โอ้โหมีอุปกรณ์เครื่องครัวถ้วยโถโอชามนะครับ เยอะนะครับ มีชั้นสองด้วยนะครับ มีชั้นสองอีกเยอะมาก โอ้โหห้องน้ำใหม่แต่ก่อนห้องน้ำเก่ามากตอนนี้เขาก็ปรับปรุงหลายอย่าง วันหลังนะครับโอ๊ตอาจจะมาอีกนะครับเพราะว่า ก็ชอบของวินเทจเหมือนกันนะครับ บางทีของวินเทจก็แพงนะครับโอ้โหดูสิครับไม้สัก อืม มีชั้นสองนะครับ แล้วก็ตอนนี้จะเพิ่มมีของมือหนึ่งเยอะขึ้น ร้านนี้นะครับในจังหวัดเชียงใหม่น่าจะใหญ่ที่สุดนะครับ อุ้ยสตรอเบอรี่ กระเป๋าสตรอเบอรี่ถักโอ้โห นะคะเขาก็จะมีของสินค้าหลากหลาย โอ้โหเฟอร์นิเจอร์อันนี้คือแบบละเอียดมาก
มาเชียงใหม่ก็ส่งเขาจริงจังนะ
โอ้โหมีหลายอย่าง
ขับรถอยู่
ลองถามราคาอันนี้นะคะเป็นเหมือนแบบ
เขาบอกว่า
ราวแขวนหรือว่าแขวนป้าย
ไม่บอกชื่อ
นะครับแขวนป้ายได้
ห้ามบอกชื่อเออนิรนามได้ไหมอ่ะเป็นบุคคลนิรนามแล้วกันนะแต่ว่าคนแรกก่อน
นะครับ หรือว่าแขวนชุดสักหนึ่งชุด นะครับได้โอ้โห
น้องเบียร์ไซน้อย
สวย
พี่แบงค์ครับพี่แบงค์น้องเบียร์ไซน้อยมาแล้วครับพี่แบงค์ห่างหายนะเธอ วันนี้มีคำคมปิดท้ายรายการเป็นคำคมช่วยทำมา
สุดยอด
ไหนว่า
ของเยอะจริง
อย่าเพิ่งแก่
มีอุปกรณ์ไฟฟ้าอุ้ยนี่อะไรอ่ะ แผงเหล็ก
คิดได้ น้องเบียร์
อันนี้ตัวใดคะ
ค่ะ
จะเอาไปแขวนชุดเพราะบ้านผมเป็นชุดแฟนซี ถ้าผม อ่าตัดชุดอะไรใหม่ก็ จะเอาโชว์แล้วไปพ่นสีขาว หรือไม่ก็เอาไปแขวน แขวนอ่า แขวนป้ายอะไรอย่างเงี้ยในอนาคต เสียดายเนาะแพงอ่ะสี่ร้อยห้าสิบนะ อืม
ลูกค้าคะเราลดให้ลูกค้าเย็นแล้วลดให้ลูกค้าสี่ร้อยแล้วจ้า
ก็สามถ้วนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้นะจ๊ะสามทุ่มน่าจะลงแล้วค่ะ
อืม
สี่ร้อยเราบอกค่ะ
ชอบนะสี่ร้อยบาทแพงไปหรือเปล่าเนาะ
มันราคามันแพง
ถ้าสั่งทำใหม่มันก็จะประมาณนี้แหละ
อยู่ที่เหล็กลูกค้าซื้อ
เออเพราะว่าผมก็เคยสั่งทำที่ร้านสั่งใหม่มือหนึ่งอ่ะ ร้านเหล็กที่สันติธรรม แต่ว่าดีไซน์นี่มันเก๋ดี โอเคสี่ร้อยกับ อันนี้ก็ราคานี้เลยใช่ไหมครับสองร้อยแปดสิบ
ใช่อันนั้นจากสามห้าเก้าค่ะลดเหลือสองร้อยค่ะ
อ๋อรถ โอเคครับ วันนี้ดีนะ เอารถยนต์มา
อันนั้นคือราคาโปรโมชั่นค่ะ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ล่ำลากันไปก่อนนะครับ มาพบมาเจอมาเจอกับโอ๊ตได้ใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ อี พี นี้ล่ำลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ